สวัสดีค่ะ คราวนี้นะคะก็จะมาแนะนำคำศัพท์นะคะ การออกเสียงนะคะคำว่า wait นะคะ wait ที่แปลว่ารอนะคะ คือเราได้ยินหลายคนเลยนะคะออกเสียงคำว่า wait กับ wet นะคะมันไม่ได้ออกเสียงเดียวกันนะคะคำว่า wet นี่ก็คือแปลว่าเปียกนะคะ ซึ่งมันสามารถเป็นสแลงได้นะคะ เกี่ยวกับในทางด้าน sexual นะคะ ก็เวลาออกเสียงนะคะ ก็ถ้าเราจะออกเสียงคำว่ารอนะคะ ให้ออกยาวนิดนึงนะคะ W A I T นะคะ wait wait นะคะ ไม่ใช่ wet นะคะ แล้วคำต่อมาก็คือคำว่า quarter ก็คือเศษ1ส่วน4ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วที่แปลเนี่ย แต่ในความหมายนี้ก็คือ 25 เซนต์นะคะ เป็นเงินอเมริกัน เป็นเงินเหรียญของอเมริกันนะคะ 25 เซนต์ ซึ่งในคำนี้นะคะ เราไม่ได้ออกเสียงตัวควบกล้ำนะคะ เราออกเป็น quarter ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคำศัพท์อื่นๆที่มีตัว Q U ด้วยกันเนี่ย ในคำนั้นนะอย่างเช่นคำว่า question นะคะ ที่แปลว่าคำถามนะคะ Q U E S T I O N นะคะ question เราต้องออกเสียง qu เข้าไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ question นะคะ แล้วก็คำว่า quilt quilt ที่แปลว่าผ้าห่มนะคะ ที่แบบเป็นลายหลายๆหลายลายลายเนี่ย เอามาเย็บต่อกันให้เป็นผืนเป็นผ้าห่มหนาๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า quilt นะคะ ไม่ใช่ cute นะคะ ถ้า cute อันนั้นก็คือ C U T E ที่แปลว่าน่ารักนะคะ แล้วก็คำอื่นๆ อย่างเช่นคำว่า qualify อย่างเงี้ย qualify quality อย่างเงี้ยต้องมี QU นะคะ ออกเสียง qu เราจะออกยังไงล่ะ qu บางคนออกไม่ได้นะคะ ลองนึกภาษาไทยนะคะคำว่าความนะคะ คอควายวอแหวนสระอามอม้านะคะ ความเราออกเสียง qu ความนะคะ ก็ในทำนองเดียวกันเลยอะค่ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า exit นะคะ เอ๊ะทำไมตัว x มันไม่ออกเป็นเสียง s ปกติของเขาล่ะ เสียงปกติของเขาเนี่ยก็คือตัว s นะคะ แต่ว่าเพราะว่ามันมาอยู่ระหว่างสระสองตัวนะคะ คือตัว e กับตัว i นะคะ มันก็เลยจากเสียง s ก็เลยเป็นเสียง z นะคะสำหรับบทนี้นะคะก็มีเพียงแค่ 3 คำนะคะที่เราอยากจะแนะนำนะคะ แล้วก็จริงๆที่เรามาแนะนำนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นคุณครูอะไรนะคะ เพราะว่าเราอยากจะแนะนำให้กับคนที่ ที่ฝึกด้วยตัวเองอะค่ะ แล้วก็ตอนนั้นที่เราฝึกด้วยตัวเองเนี่ยเราก็ไม่เคยไปเรียนตามโรงเรียนสอนภาษาหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เรียนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ แล้วก็มาศึกษาเอง ตอนนั้นก็จะซื้อเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาฝึก ทีนี้ก็ตอนนี้ก็มี YouTube ก็ยิ่งสะดวกยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติด้วยเนี่ยก็ช่วยให้เรา stress เสียงได้ถูกต้องด้วยอะค่ะ ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ